ปี สองพันยี่สิบสอง จะทำการตลาดยังไงดี เพราะปีที่แล้วมีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย ทั้งโควิด ทั้ง Metaverse เทรนด์จะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง Digital Way คลิปนี้ เพชรจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นประจำนะคะกับช่วงสิ้นปีที่จะมีการสรุปเทรนด์การตลาดที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปีต่อไป ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ เราจะเตรียมรับมือและยึดแนวทางการทำการตลาดออนไลน์ยังไง เพชรสรุปมาให้ เก้า ข้อค่ะ ขอบคุณข้อมูลส่วนหนึ่งจาก Bluebik ด้วยนะคะ และเพื่อความเข้าใจง่าย เพชรได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม หมวดให้ ได้แก่ Branding การสร้างแบรนด์ Commerce การขาย และ Content การสร้างเนื้อหา ไปฟังกันเลยค่ะ หมวดที่หนึ่ง Branding หรือการสร้างแบรนด์ ข้อแรกนะคะ Morality Red Value คุณธรรมมาก่อนคุณค่า ทุกวันนี้ปัญหาสังคมทำให้เห็นปัญหาอื่นชัดขึ้น อย่างความไม่เท่าเทียมกัน สิทธิมนุษยชน ความหลากหลายทางเพศ สภาพสิ่งแวดล้อม ส่วนใหญ่ก็มีผลกระทบกับตัวคนทั้งหมด การที่แบรนด์เห็นว่าคนเดือดร้อน แล้วมีจุดยืนด้านคุณธรรมอยู่ข้างผู้คน จะทำให้แบรนด์ดูน่าเชื่อถือ และได้ใจลูกค้ามากกว่าแบรนด์ที่มีคุณค่าในตัวเอง แต่กลับมองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ค่ะ พูดอีกอย่างก็คือแบรนด์จะดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่เห็นคุณค่าของความเป็นคนก็ดูไม่ดีค่ะ ข้อที่สอง make sense authenticity ความจริงใจที่สมเหตุสมผล คือการที่แบรนด์เรามีวิสัยทัศน์แล้วบอกให้คนรู้ยังไง feedback หรือผลประกอบการก็ควรเป็นแบบนั้นด้วยค่ะ ให้สมเหตุสมผลถึงจะดูเป็นแบรนด์ที่จริงใจ เช่น บอกว่าเป็นแบรนด์แห่งความสุข ใช้แล้ว happy ไม่ว่าจะขายสินค้าหรือทำแคมเปญอะไรไป ลูกค้าหรือผู้เข้าร่วมก็ควรมี feedback ว่า happy จริงๆ ไม่ใช่บอกว่า happy แต่ข้างในมีปัญหาเต็มไปหมด ถ้าเรื่องแบบนี้หลุดออกไป ก็เสี่ยงโดนแบนได้นะคะ ข้อที่สาม Deeper Collaboration การร่วมมือกันเชิงลึก พอการแข่งขันสูงขึ้น การ collab หรือการร่วมมือกันธรรมดาอย่างการออกสินค้าร่วมกันให้คนว้าว อาจจะไม่พอ Deeper Collaboration เลยหมายถึงการร่วมมือกันเชิงลึก ชนิดที่ว่าแลกเปลี่ยนเทคนิคหรือจุดแข็งที่แต่ละแบรนด์มีกันเลยค่ะ เช่น บริษัท A มีฐานลูกค้าเยอะแต่ไม่มีเทคนิคการตลาด ส่วนบริษัท B มีฐานลูกค้าน้อยแต่มีเทคนิคการตลาด ก็อาจมา collab กัน ก็จะทำให้การ collab นี้ทรงพลังขึ้นค่ะ ข้อสี่ Virtual World โลกเสมือนจริง ช่วงโควิดที่คนไปอยู่บนโลกออนไลน์มากขึ้น โลกออนไลน์เองก็เริ่มพัฒนาไปสู่โลกเสมือนจริง อย่าง Zoom ก็มีโหมดเหมือนนั่งอยู่ในห้องเดียวกัน โต๊ะเดียวกัน หรือแพลตฟอร์มอย่าง Gather ที่มีตัวอวตารเดินไปมาคุยกับเพื่อนประชุมงานได้ รวมถึงเทรนด์ Metaverse ที่กำลังจะมาในอนาคตอีก เป็นไปได้ว่าแบรนด์ต่างๆ ก็เริ่มมองหาช่องทางทำให้ตัวเองมีพื้นที่บนโลกเสมือนจริงแล้ว แต่ก็ไม่ต้องกังวลหรือรีบร้อนไปนะคะ เพราะกว่าเทคโนโลยีนี้และ Metaverse จะใช้ได้เต็มตัวก็อีกนานค่ะ ยังไม่ทันปี สอง พันยี่สิบสอง แน่นอน ทั้งความพร้อมด้านการพัฒนาระบบ และตัวอุปกรณ์สวมใส่ที่ต้องออกราคามาให้จับต้องได้อีก ถึงจะฮิต ต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่เลย หรือถ้าใครอยากรู้จัก Metaverse เพิ่มเติมแบบละเอียด ก็สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ หรือคลิกที่ปุ่มด้านบนก็ได้ค่ะ ต่อไปหมวดที่สองนะคะ Commerce หรือการขาย มาถึงข้อที่ห้านะคะ Direct to Consumer หรือ ดี ทู ซี แบรนด์ขายของส่งตรงถึงมือลูกค้าด้วยตัวเอง เทรนด์นี้กำลังมาแรงเลย คือการที่แบรนด์นะคะ ลงมาเปิดร้านออนไลน์ ขายสินค้าส่งตรงถึงมือลูกค้าด้วยตัวเอง ซึ่งความท้าทายนี้คือตัวแบรนด์เองต้องหาวิธีจะทำยังไงไม่ให้แย่งลูกค้าจากตัวแทนจำหน่ายของตัวเองค่ะ อาจจะด้วยโปรโมชั่นของแถม ราคา หรือแผนการตลาดที่ต่างกัน ข้อที่หกนะคะ Intense Live Commerce การไลฟ์ขายของที่เข้มข้นขึ้น ปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าการไลฟ์ขายของนั้นดุเดือดมากนะคะ ใครๆก็ไลฟ์ แถมหลายคนยังทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี้ยค่ะ การแข่งขันจะสูงขึ้น ทั้งทางแบรนด์เองก็ต้องเตรียมตัวและกำหนดรูปแบบการไลฟ์ให้ดีขึ้น ชัดเจนขึ้น ขณะที่ทางแพลตฟอร์มต่างๆ ก็เริ่มพัฒนาฟีเจอร์ที่ทำให้คนดูกดซื้อผ่านไลฟ์ได้เลย ทางแบรนด์ก็ต้องติดตามและศึกษาวิธีใช้ดีๆ และเอามาใช้ค่ะ เพื่อการไลฟ์ที่มีประสิทธิภาพ หมวดที่สาม คอนเทนต์ หรือการสร้างเนื้อหา มาถึงข้อที่เจ็ดนะคะ Empathy ความเอาใจใส่ หมายถึงการสื่อสารกับลูกค้าด้วยความเอาใจใส่มากกว่าเน้นให้ข้อมูลสินค้าหรือบริการอย่างเดียวค่ะ เพราะสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาลูกค้าเครียดมามากแล้ว การรู้สึกเหมือนได้รับความเอาใจใส่ผ่านคอนเทนต์หรือการสื่อสาร จะเพิ่มคุณค่าให้แบรนด์และซื้อใจลูกค้าได้ค่ะ แต่ก็ต้องทำด้วยความจริงใจนะคะ ข้อที่แปด Creativity more than conversion ทำเพื่อสร้างสรรค์มากกว่าทำเพื่อหวังผล เมื่อการตลาดออนไลน์มีการแข่งขันสูง ใครๆก็ทำคอนเทนต์ การจะโดดเด่นได้เนี่ยนะคะ ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ กล้าออกจากกรอบเดิมๆ ซึ่งกรอบเดิมๆที่ว่าก็คือการทำคอนเทนต์เพื่อหวังผลอย่างเดียว เช่น ต้องให้คนกดไลค์เท่านั้นเท่านี้ ต้องให้ได้ยอดแชร์ หรือคนต้องรุมซื้อสินค้าเมื่อโพสต์นี้ออกไป จนบางทีเราอาจจะพะวงมากเกินไป จนกลายเป็นกรอบปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์การทำคอนเทนต์ในที่สุดดังนั้นสิ่งที่ควรทำคือสำรวจคอนเทนต์ตัวเองหรือคู่แข่งดูนะคะว่ามีตรงไหนไหมที่วนอยู่ในกรอบเดิมๆแล้วหาโอกาสทดลองแหวกกรอบนั้นออกมาทำคอนเทนต์ใหม่หรือทำคอนเทนต์เดิมก็ได้แต่ลองนำเสนอรูปแบบใหม่ดูค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่ เก้า นะคะ Media Mix กระจายสื่อไปหลายแพลตฟอร์ม ด้วยความที่ตอนนี้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเต็มไปหมด คนก็กระจายไปใช้ตามความชอบหรือตัวตนของตัวเองนะคะ เลยทำให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ได้กระจุกอยู่แต่ Facebook YouTube หรือแพลตฟอร์มเดียวเสมอไปค่ะ คนโสดอาจไปอยู่ตาม Tinder คนชอบฟังเพลงหรือพอดแคสต์สาระความรู้อาจไปอยู่ตาม Spotify หรือคนชอบเสพความบันเทิงแบบมีเวลาว่างแค่ช่วงสั้นๆ ก็อาจไปอยู่ตาม TikTok โดยแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็มีระบบการซื้อโฆษณาเหมือนกันด้วย ดังนั้นการทำ Media Mix หรือการกระจายสื่อโฆษณาไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ ตามที่กลุ่มเป้าหมายของเรากระจายอยู่ เป็นวิธีที่น่าสนใจมากค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างแบรนด์เรามีกลุ่มเป้าหมายเป็นคนโสดที่ทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาว่างยาวๆ ก็อาจกระจายสื่อโฆษณาของเราไปทั้งบน Tinder และ TikTok เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเทรนด์การตลาดออนไลน์ปี สองพันยี่สิบสอง ลองเอาไปเตรียมตัวและปรับใช้กันดูนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และใครที่อยากติดตามข่าวสารสาระความรู้เกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์ กด subscribe ได้เลยค่ะ รวมไปถึงใครที่อยากศึกษาย้อนหลังก็สามารถย้อนดูคลิปก่อนๆใน Channel ได้เลยนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของเพชรด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ